ครับขอเจริญพร วันนี้วันที่ 9 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 คณะสงฆ์จังหวัดชุมพร ฝ่ายงานสาธารณสงเคราะห์ โดยพระราชวิจิตรปฏิภาณเจ้าคณะจังหวัดชุมพร และพระเทพมงคลกวี เจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดชุมพร พร้อมด้วย หน่วยงานราชการในจังหวัดชุมพร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร สมาคมผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำโดยพระครูวิสุทธิวุฒิคุณ ร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวจังหวัดลพบุรีที่ได้ประสบ อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยเฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดชุมพร ได้เล็งเห็นความสำคัญ แห่งมิตรภาพที่ดีงาม ครั้งหนึ่งจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดภัยพิบัติประสบอุทกภัยเช่นนี้ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยพระเดชพระคุณพระเทพ เสนาบดี และ พระภาวนาสมณคุณ พร้อมด้วยประชาชนพี่น้องชาวลพบุรี นำสิ่งของไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรและสุราษฎร์ธานีที่ประสบอุทกภัย เมื่อพี่น้องชาวลพบุรีเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ คณะสงฆ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีจึงมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการที่จะลงพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยา ให้ขวัญกำลังใจ พี่น้องประชาชนชาวลพบุรี ส่วนหนึ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือกิจกรรมครั้งนี้ สืบเนื่องด้วยงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนใต้ เกี่ยวเนื่องกันในการที่จะ บูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน ให้ไปในทิศทางเดียวกัน มีศีล มีสุข มีปรองดอง มีสมานฉันท์ จึงมีกิจกรรมเช่นนี้เกิดขึ้น วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีรวมทั้งสิ้น พระภิกษุสงฆ์ประมาณ 20 รูป ญาติโยมประมาณ 30 คน นำสิ่งของมาช่วยเหลือทั้งสิ้น 17 คันรถบรรทุก เพื่อพี่น้องชาวลพบุรี ขอให้กำลังใจ พี่น้องชาวลพบุรี ทุกหมู่ทุกบ้านที่เกิดประสบภัยพิบัติเช่นนี้ มีขวัญมีกำลังใจ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค มีกำลังใจต่อสู้ ในการทำงานต่อไปในการภายหน้าทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ครับผมในนามตัวแทนของตำบลพุคานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะสงฆ์จากจังหวัดชุมพรนะครับ และ สุราษฎร์ธานีนะครับ พร้อมทั้งเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนะครับ พร้อมทั้งทีมงานนะครับชาวตำบลพุคาก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มีน้ำใจนะครับ ได้มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องของตำบลพุคาของผมนะครับ ที่ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ
ที่หลับไม่ได้เพราะ
ทุกท่าน ที่มาจากชุมพร มาช่วยเหลือ คนจังหวัดลพบุรี วัดสัตแววพุทธาจ้า
ว่าในรถเขามีการวิทยุกันตลอด